ย่อหน้าที่ 1เหตุการณ์ที่ทำให้สังคมไทยเดือดพล่านอีกครั้งคือการลงพื้นที่ตรวจสอบแนวชายแดนของคณะทูตไทย ซึ่งกลับพบหลักเขตแดนที่มีการปักป้ายชัดเจนระบุว่า ประเทศไทย แต่บริเวณดังกล่าวกลับมีบ้านเรือนของฝั่งกัมพูชาถูกปลูกสร้างอยู่ภายในเขตแดนไทยอย่างโจ่งแจ้งสร้างความตกตะลึงให้กับคณะผู้แทนไทยเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะเมื่อภาพถ่ายและพิกัดภูมิศาสตร์ยืนยันตรงกันว่าจุดดังกล่าวอยู่ในอธิปไตยของไทยตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์และแผนที่สากลเหตุการณ์นี้ไม่เพียงเป็นเรื่องความผิดพลาดเล็กน้อยแต่สะท้อนถึงปัญหาการล้ำแดน นี่สะสมมานานและอาจกลายเป็นชนวนความตึงเครียดระดับประเทศหากไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเด็ดขาดและโปร่งใสย่อหน้าที่ 2แหล่งข่าวจากฝ่ายความมั่นคงเปิดเผยว่าคณะทูตไทยได้ตั้งคำถามตรงไปตรงมาต่อฝ่ายกัมพูชาในทันทีว่าเหตุใดจึงปล่อยให้มีการก่อสร้างบ้านเรือนล้ำเข้ามาในดินแดนไทยทั้งที่มีหลักเขตและหมุดพิกัดชัดเจน คำถามนี้ทำให้ฝ่ายกัมพูชาถึงกับนิ่งอึ้งและไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้สถานการณ์ดังกล่าวถูกมองว่าเป็นหน้าแตกทั้งคณะในทางการทูตเพราะไม่อาจปฏิเสธหลักฐานที่อยู่ตรงหน้าได้การนิ่งเงียบของฝ่ายกัมพูชาจึง ยิ่งทำให้ข้อสงสัยของสังคมไทยทวีความรุนแรงว่านี่เป็นการล้ำแดนโดยเจตนาหรือเป็นแผนการค่อยๆรุกคืบแบบเงียบๆย่อหน้าที่ 3นักวิชาการด้านความมั่นคงวิเคราะห์ว่ารูปแบบการสร้างบ้านเรือนในพื้นที่พิพาทหรือใกล้แนวชายแดนมักถูกใช้เป็นกลยุทธ์ทางการเมืองระยะยาวเพื่อสร้างข้อเท็จจริงในพื้นที่หากปล่อยทิ้งไว้นานวันก็อาจถูกอ้างสิทธิ์ในอนาคตได้กรณีนี้จึงไม่ใช่เรื่องเล็กเพราะหากไทยไม่แสดงท่าทีชัดเจนอาจถูกมองว่าเพิกเฉยต่ออธิปไตยของตนเองนอกจากนี้ยังส่งผลต่อขวัญกำลังใจของประชาชนและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่แนวหน้าซึ่งต่างตั้งคำถามว่าเหตุใดพื้นที่ของไทยจึงถูกบุกรุกโดยไม่มีการจัดการที่เด็ดขาดมาก่อนย่อหน้าที่ 4ภาพถ่ายจากการลงพื้นที่แสดงให้เห็นบ้านเรือนหลายหลังมีการอยู่อาศัยจริงไม่ใช่เพียงเพิงพักชั่วคราวบางหลังมีการต่อเติมอย่างถาวรมีถนนดินและสาธารณูปโภคพื้นฐานรองรับสิ่งเหล่านี้ยิ่งตอกย้ำข้อสงสัยว่าการล้ำแดนไม่ได้เกิดขึ้นเพียงวันสองวันแต่ดำเนินมาระยะหนึ่งแล้วคำถามสำคัญคือเหตุใดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในอดีตจึงไม่รายงานหรือดำเนินการอย่างจริงจังจนต้องมาถูกเปิดโปงต่อหน้าคณะทูตในครั้งนี้ย่อหน้าที่ 5กระแสในโลกออนไลน์ของไทยเดือดขึ้นทันทีหลังข่าวนี้ถูกเผยแพร่ชาวเน็ตจำนวนมากเรียกร้องให้รัฐบาลไทยใช้มาตรการที่เข้มแข็งทั้งทางการทูตและความมั่นคงเพื่อทวงคืนพื้นที่อย่างเป็นทางการหลายเสียงมองว่าการเจรจาแบบประนีประนอมที่ยืดเยื้อมานานอาจทำให้ไทยเสียเปรียบในระยะยาวและถึงเวลาแล้วที่ต้องแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าอธิปไตยของชาติไม่อาจต่อรองหรือถูกละเมิดได้ย่อหน้าที่ 6ด้านอดีตนายทหารระดับสูงให้ความเห็นว่ากรณีนี้ถือเป็นสัญญาณเตือนสำคัญหากปล่อยให้มีการตั้งถิ่นฐานของพลเรือนต่างชาติในเขตแดนไทยอาจนำไปสู่ปัญหาความมั่นคงในอนาคตทั้งการคุ้มครองพื้นที่การบังคับใช้กฎหมายและความเสี่ยงต่อการปะทะโดยไม่ตั้งใจเขาเสนอให้มีการจัดทำแนวเขตที่ชัดเจนตรวจตราอย่างสม่ำเสมอและประสานงานกับฝ่ายการทูตควบคู่กันไปเพื่อป้องกันเหตุซ้ำรอยย่อหน้าที่ 7ในมุมของการทูตเหตุการณ์นี้ถือเป็นบททดสอบความเด็ดขาดของไทยบนเวทีระหว่างประเทศการตั้งคำถามต่อหน้าคณะทูตกัมพูชาพร้อมหลักฐานที่ชัดเจนเป็นการส่งสัญญาณว่าไทยไม่ยอมรับการล้ำแดนทุกรูปแบบและพร้อมดำเนินการตามกรอบกฎหมายสากลหากอีกฝ่ายยังคงนิ่งเฉยหรือพยายามบ่ายเบี่ยงความ สัมพันธ์ระหว่างสองประเทศอาจเผชิญแรงกดดันมากขึ้นย่อหน้าที่ 8 นักประวัติศาสตร์ยังชี้ให้เห็นว่าแนวชายแดนไทยกัมพูชามีความอ่อนไหวมาอย่างยาวนานจากปัญหาการตีความแผนที่ในอดีตการกระทำใดๆที่ดูเหมือนเล็กน้อยเช่นการสร้างบ้านเพียงไม่กี่หลังอาจถูกขยายความหมายทางการเมืองในอนาคตได้ ดังนั้นการจัดการตั้งแต่ต้นจึงสำคัญยิ่งเพื่อไม่ให้กลายเป็นปมขัดแย้งเหมือนกรณีพิพาทในอดีตที่ต้องใช้เวลานับ10 ปีในการคลี่คลายย่อหน้าที่ 9 เสียงจากประชาชนในพื้นที่ชายแดนเองก็สะท้อนความกังวลไม่แพ้กันหลายคนยืนยันว่าพวกเขาเห็นการ ก่อสร้างมานานแต่ไม่กล้าร้องเรียนเพราะเกรงว่าจะกระทบความปลอดภัยของตนเองเหตุการณ์นี้จึงทำให้ชาวบ้านรู้สึกว่าในที่สุดปัญหาที่ถูกเก็บเงียบก็ถูกเปิดเผยและหวังว่ารัฐจะเข้ามาดูแลอย่างจริงจังไม่ปล่อยให้ประชาชนต้องเผชิญความเสี่ยงตามลำพังย่อหน้าที่10ท้ายที่สุดเหตุการณ์หน้าแตกทั้งคณะครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงข่าวชั่วคราวแต่เป็นบทเรียนสำคัญของประเทศว่าอธิปไตยไม่ใช่เรื่องไกลตัวและการละเลยเพียงเล็กน้อยอาจนำไปสู่ผลกระทบมหาศาลไทยจึงต้องใช้ทั้งพลังการทูตกฎหมายและความมั่นคงควบคู่กันอย่างรอบคอบและ เด็ดขาดเพื่อยืนยันต่อโลกว่าแผ่นดินไทยคือของไทยและจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาละเมิดได้โดยง่าย